สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู Isuzu นะครับตัวนี้เป็นมังกร 87 นะครับเป็นตัวแรกๆนะครับแต่ว่าแปลงหน้ามานะครับนะเขาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอนพบตอนเนี้ยผมอยู่หล่มสักนะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปดูรถนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับอยากจะให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับหรืออยากจะให้ผมไปรีวิวรถตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถทักมาได้หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปที่รถและยังไงกดติดตามไว้กดถูกใจได้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถนะไปเพื่อไม่เสียเวลาไป ก็เริ่มกันที่พรบหน้ารถเลยนะครับ2565นะครับนี่นะพร้อมเล่มทะเบียนนะครับ นี่ครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่29มีนา2532นะ สำหรับคันนี้นะครับอีซูซุคันนี้นะ นี่นะครับผมจะพาดูภายนอกก่อนนะนี่นะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ2565นะคันนี้29มีคอนะครับ นะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับก็ มาแล้วนะครับคันนี้อีซูซุคันนี้นะ คันนี้เป็นป้ายสุพรรณบุรีนะครับเป็นตัวกระบะแคปนะครับคันนี้ นะ พร้อมใช้งานนะครับเดินเบาไม่มีปัญหาเลยคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายๆครับ เนื่องจากมีพี่ๆนะครับทักมานะครับอยากจะดูรถรุ่นนี้นะผมก็หามานะครับจะเจอมีใครขายผมก็มาขอรีวิวให้เลยนะครับ นี่ครับบท2731นะครับสุพรรณบุรีครับคันนี้นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะคันนี้เอกสารครบนะครับไม่มีปัญหานะครับ นี่นะเดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อยครับ คันนี้กระจกเป็นแปลงไฟฟ้ามานะครับคันนี้นะครับ นี่เนาะ ภาพภายในนะครับคันนี้กระจก ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะไอพวงมาลัย power นะครับคันนี้ เป็นพวงมาลัย power นะสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ ติดง่ายไม่มีปัญหานะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ นะครับเปิดแอร์นี่ เย็นเลยครับ แอร์หนาวอันนี้นะ ตามคอนโซลต่างๆนะครับ อยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะหรืออยากจะให้ผมไปรีวิวคันไหนก็ คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะได้ไปหานะเพราะว่าปกติเวลาคอมเมนต์มาผมก็จะจดไว้นะครับ นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมก็จะจดไว้นะครับใครอยากจะดูรุ่นไหนจดไว้หมดนะครับ นี่นะ นะครับคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดนะ นี่เนาะ ตัวสภาพมานะครับ ก็คือระบบไฟต้องให้ครบทุกจุดนะ นี่ครับแต่ว่าภายในก็จะประมาณนี้ เบาะนะครับนี่เนาะ ตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูเบาะหลังนะ นี่ครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะคันนี้ ระบบไฟนะครับนี่นะ ติดครบนะครับใช้งานได้ครบเลยครับคันนี้วิ่งทางไกลได้สบาย ครับรถอยู่เพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับคันนี้ นี่นะ อยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ยังไงขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเวลามาหารถให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้ก็ต้องการกำลังใจนะครับนี่ครับประตูก็ไม่มีปัญหาครับเปิดปิดได้สนิทครับ ไม่ห้อยไม่ย้อยครับอันนี้เปิดปิดเบาๆก็สนิทครับ นะมาดูซุ้มล้อต่างๆเนี่ยนะครับ รถเขาใช้งานอยู่นะขับไปไหนมาไหนอยู่ครับคันนี้ ใช้งานชีวิตประจำวันอยู่เลยครับนี่นะ สภาพโดยรวมโอเคนะครับคันนี้ นี่เนาะ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เพราะบางทีอาจจะถ่ายไม่หมดแต่ผมพยายามมุดให้ครบให้เห็นให้ทุกจุดนะครับ ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะดูนะนี่ครับมียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับคันนี้ นะครับรถ ขับมาไม่มีปัญหาเลยคันนี้เดินเบาปกตินะครับ นี่พยายามมุด หาตามมุมอับๆต่างๆนะครับผมก็พยายามมุดหาให้นะนี่นะ ดูโดยรวมนะครับ รถคันนี้เขาใช้งานอยู่นะเขาใช้งานตามชีวิตประจำวันแหละครับ อยากจะดูคันไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะบอกชื่อรุ่นมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจดไว้นะครับและถ้าเจอแล้วผมก็จะมารีวิวให้ทันทีนะ เพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ผมก็จดไว้ตลอดนะครับ เป็น คันนี้น้ำมันดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ปกตินะ นี่ครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ รถใช้งานได้ปกติครับอันนี้ หรือใครอยู่ใกล้ๆนะครับโทรมาแล้วก็มาดูรถก่อนได้นะ สามารถโทรมาดูรถก่อนได้นะคันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภายนอกเดี๋ยวมาพามาดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะ เดี๋ยวดูหม้อน้ำนะครับ อันนี้ ครับอันนี้รถนิ่งนะครับ ไม่มีปัญหาน้ำวนปกติครับอันนี้ ครับ เครื่องปกติเลย นะครับ น้ำวนปกติไม่มีปัญหา ครับ เครื่องนิ่งเดินเบาได้ ไม่ดับไม่วูบครับอันนี้ นี่นะครับ โอเคเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาดูต่างๆของ รอบๆนะนี่นะครับ หรืออยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เครื่องปกตินะคันนี้ เดี๋ยวดูน้ำมันนะครับ นี่นะจะดูแรงอัดนะครับก็คือตัวนี้ เครื่องดีเครื่องฟิตนะครับไม่หลวมนะครับคันนี้ น้ำมันไม่พ่นนะ ครับ ครับ โอเคครับ ตามแผ่นเพจต่างๆ ประมาณนี้เนาะ อยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะดูน้ำมันเครื่องก็ไม่ หยดไม่ย้อยนะครับใต้ท้องนะครับเนี่ยครับต้องพยายามมุดนี่นะ หรืออยากจะดูมุมไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คันนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับเนี่ยครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะ เจ้าของรถเขาเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะครับสามารถโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปนะครับยังไงก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะ ราคา 75,000 บาทรถอยู่เพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับ นะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงก็ กดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ